เกี่ยวกับระบบของเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ และตัวนี้คือเป็นปกตินะครับ ไม่ไม่เสียอะไรนะเพียงแต่ผมเลยไม่ได้เสียบปลั๊กให้ให้ดูเนาะผมจะบอกบอกให้ให้ทราบสาเหตุของการเสียต่างๆ พอสังเขปนะครับ ระบบการการเราเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องขึ้นมาว่า อี หนึ่ง อี หนึ่ง นี่จะคือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบอ่า อ่าเขาเรียกว่าวาล์วน้ำวาล์วน้ำเข้านะครับ ตัวนี้นะครับวาล์วน้ำเข้านะซึ่งอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังต้องต้องถอดฝาออกเนาะที่จะเห็นนะต้องถอดไหมเนี่ย ถอดด้านหลังออกเนาะขันน็อตออกแล้วเปิดดูนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับวาล์วน้ำเข้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งให้เราไล่ดูสายด้วยว่ามีรอยหนูกัดหรืออะไรกัดตรงไหนหรือเปล่าขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขาดปั๊บ วาล์วขึ้นขึ้นขึ้นอีกหนึ่งเนี่ยมันจะเช็คง่าย คือน้ำน้ำไม่เข้า คือเกิดการอ่า อ่ามอเตอร์มอเตอร์วาล์วเสียครับ คือค้างเนาะคือน้ำไม่เข้า ถ้าน้ำไหลไม่หยุดก็คือเกิดจากการที่มอเตอร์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 วาล์วน้ำเข้านี่เสียเหมือนกันค้างไม่ปิดเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเองพวกนี้คือสามารถเปิดน้ำแล้วน้ำจะไหลได้เลย ถ้าน้ำน้ำเข้านะครับ น้ำไม่หยุดนะ คือเครื่องปั่นแล้วก็น้ำยังไหลอยู่ แต่ถ้าน้ำไม่เข้าก็คือเกิดจากการที่ว่ามอมอเตอร์วาล์วน้ำเข้าตัวนี้ค้างไม่ไม่เปิดนะครับ เกิดจากการการเสียภายในหรือสายขาดที่เกิดจากหนูกัดอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งให้ตรวจสอบตรงนั้นเนาะแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากตัวนี้ วิธีการถอดก็ถอดง่ายๆครับขันน็อตพวกนี้ออกนะ ขันน็อตออกนะครับน็อตสองตัว ดูมันถอดยากนิดแต่ก็ค่อยบิดนะครับเดี๋ยวมันแตก มันมีล็อกอยู่นะครับ แล้วก็งัดนี่นะครับงัดสปริงนี่นิดนึงของฝั่งนะครับ นี่ นี่ครับเราจะถอดได้แล้วเนาะตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นสามารถดึงออกได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะสามารถออกมาได้เลยนะครับนะ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ วาล์วน้ำเข้านะครับ ตัวนี้มอเตอร์น้ำเข้าเนาะตัวนี้เวลาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนก็ถอดสายจำสายให้แม่นนะครับอย่าใส่สลับเดี๋ยวจะเกิดการช็อตของมอเตอร์นะครับตรงนั้น ตัวนี้ก็คือจำสีเวลาเราเปลี่ยนก็ถอดอยู่ประมาณนั้นตามสีนะครับ ใส่ตามสีไปนะครับเราใส่ก็ใส่ยัดเข้าไปที่เดิมเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันมีล็อกอยู่เนาะ แล้วก็ขันน็อตคืนไปนะครับ ประมาณนั้นเองไม่มีอะไรมาก โอเคครับแค่นี้ใส่ง่ายใส่ง่ายนะครับถอดยากนิดนึงถอดต้องงัดเอานะครับนั่นนะแต่ถ้าถ้าถ้าใส่กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ใส่สายให้ถูกก็สามารถใช้ได้ปกติถ้าเราเปลี่ยนเองเนาะประมาณนั้นครับ ก็โทรสอบถามได้ครับถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจจริงๆเพราะบางทีบางอาการมันอาจจะไม่ไม่ได้อยู่ในกรณีนี้ที่พูดนะครับ มันเป็นอย่างอื่น แต่ก็มันเสียเหมือนกันประมาณนั้นเนี่ย ซึ่งน้ำไหลไม่หยุดก็มีอาการหนึ่งสาเหตุหนึ่งถ้าน้ำไหลไม่หยุดก็เกิดจากตัวนี้ สายสายลมตัวนี้อาจจะโดนหนูกัดประมาณหรือสายสายสามเส้นนี้ที่เชื่อมต่อกันเนี่ยเชื่อมต่อระบบเนี่ยคือโดนหนูกัดขาดไปเส้นหนึ่งก็คือเขาไม่ทำงานนะครับ น้ำก็จะไม่ตัดน้ำจะไหลตลอดเหมือนกันประมาณนี้ให้ดูตัวนี้นะครับตรวจสอบตัวนี้ด้วย เกี่ยวกับระบบน้ำ ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ ถ้าเกิดเครื่องซักผ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการพับปั่นไปแล้วซักน้ำแรกแล้วคือทิ้งน้ำแล้วแต่ไม่ทำงานต่อขึ้นระบบ อี สอง ขึ้น อี สอง ให้เราเปิดดู อ่า อี สอง เกิดขึ้นอ่าขึ้น อี สอง นี่เกิดจากปัญหาของสวิตช์นิรภัยซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งอยู่ตัวนี้อยู่ที่เดียวกับวาล์วน้ำเข้านะครับประมาณนั้นนะใกล้ๆกัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สะพานไฟเขาไม่ติดนะครับไม่เด้งหรือประมาณนั้นนะคือเขาไม่เขาไม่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 ทำงานเขาค้างอยู่ ก็คือตัวนี้เสียเนาะถ้าเกิดมีปัญหาตัวนี้ก็ให้ให้ช่างเข้าไปซ่อมให้หรือถ้าเราเปลี่ยนเองก็โทรสั่งซื้อแล้วก็ใส่สายถูกต้องตามลักษณะของเขานะครับประมาณนั้นไม่มีอะไรมากส่วน เบื้องต้นเลยการเปิดเข้าไปดูเราก็ดูสายไฟก่อนเนาะคือแน่ๆเลยคือส่วนใหญ่แล้วหนูจะเข้าไปกัดนะครับถ้าหนูกัดขาดสายขาดไปเส้นหนึ่งก็เขาก็จะขึ้นอย่างนั้นเหมือนกันคือไม่ทำงานปกตินะครับโดยที่ตัวนี้ยังไม่เสียแต่ไฟเขาไม่เดินปกตินะครับประมาณนี้นะไม่มีอะไรครับทุกอย่างเน้นที่ดูสายไฟด้วยเพราะส่วนใหญ่เครื่องซักผ้าหนูชอบเข้าไปกัดนะครับประมาณนั้น
ถอดได้ไหมอีเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวถอดได้ครับเวลาเปลี่ยนก็ไม่ยากครับเปลี่ยนน็อตถอดถอดถอดน็อตสองตัวเองนะครับ ง่ายครับ นี้นะครับที่มีปัญหาเราจะเห็นว่าลักษณะเวลาถ้าเราเปิดฝาตัวนี้ยกขึ้นนะครับนะ คือสะพานไฟจะจะถูกจะถูกจะถูกยกนะครับประมาณ ถ้าวางวางปกติฝาปิดในตัวนี้จะยกขึ้นแต่ถ้าเราเปิดฝาตัวนี้ตัวนี้ก็จะตกกดลงซึ่งสะพานไฟตัวนี้จะจะไม่ติดกันนะครับนะสะพานไฟตัวนี้นะครับจะไม่ติดกันคือเท่ากับว่าระบบปั่นปั่นปั่นหมาดจะไม่ทำงานนะครับตัวนี้ถ้าเหมือนเราเราเราลองสังเกตดูเนาะถ้าเราปั่นปั่นสปรินอยู่แล้วถ้าเรายกฝาขึ้นแล้วตัวนี้จะตัดเฉพาะตรงนี้เพราะสะพานไฟไม่ชนกันนะครับตรงนั้นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าว่าหลังจากซักซักน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบของการมอเตอร์ drain แล้ว drain น้ำทิ้งแล้วแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานต่อก็คือเกิดจากตัวนี้เหมือนกันนะครับจะขึ้นอีกสองเนาะ เกิดจากว่าสะพานไฟตัวนี้ไม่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 ติดนะครับซึ่งสะพานไฟตัวนี้เสียประมาณนั้นนะครับหรือหนูกัดสายขาดซึ่งมันอยู่สองสองประเด็นที่จะเป็นนะครับ สองประเด็นที่เขาจะเป็นอยู่แค่นั้นเองนะครับเวลาใส่ประกอบก็ง่ายครับเหมือนเดิม ตามร่องเดิมนะครับที่เขาใส่มานะที่เขามาใส่มานะครับอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเข้าไปนิ่มแน่นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแล้วแต่ เขามีรูของเขาอยู่เนาะเราก็ขันเข้าไปนะครับกดให้ให้ให้ดีเนาะให้ให้เป็นระเบียบนะครับทุกอย่าง สรุปแล้วจริงๆเนี่ยเครื่องซักผ้าที่มีการเสียมากที่สุดก็จะมีสองอาการนะครับคือหนึ่งคือเกิดจากสวิตช์นิรภัยเครื่องไม่ทำงาน คือไม่ทำงานต่อตัดแล้วไม่ทำงานต่อขึ้น อี สองนะครับอีกอย่างคือน้ำมอเตอร์น้ำวาล์วน้ำเข้าน้ำไหลไม่หยุดหรือน้ำไม่ไหลอยู่แค่นั้นเองที่ว่ามีมีปัญหาบ่อยๆนะครับส่วน ส่วน เกี่ยวกับ มอเตอร์เกียร์มอเตอร์เกียร์หรือมอเตอร์ปั่นพวกนี้อาการพวกนี้จะดูง่ายคือเราฟังเสียงเอาก็สามารถรู้ได้เนาะเราจะมีเสียงดังเนี่ยประมาณนั้นที่มันจะผิดปกตินะครับนะซึ่งส่วนใหญ่คือในระบบไฟฟ้ามันก็มีอยู่แค่นี้ที่สองตัวที่เป็นไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งที่ว่าน้ำไม่ตัดน้ำไหลไม่หยุดก็คือตัวนี้ถ้าเกิดหนูกัดสายสายยางในประมาณนั้นนะครับหรือกัดสายตัวเขาเองเนี่ยนะก็คือก็น้ำไหลไม่หยุดอีกเหมือนกันประมาณนั้นการน้ำไหลไม่หยุดก็คือเกิดจากสองตัวนี้คือตัวใดตัวหนึ่งให้หลังจากเปิดแล้วเราก็จะดูทั้งสองตัวว่าตัวไหนเสียนะครับเช็คได้แต่ว่าถ้าเช็คง่ายๆเลย เราก็คือปิดระบบปิดเครื่องเกี่ยวกับวาล์วน้ำเข้านะครับปิดเครื่องแล้วก็ กดกดไฟเข้าเฉยๆเนาะแล้วเปิดน้ำธรรมดาถ้าวาล์ววาล์ววาล์วตัวนี้เสียวาล์วน้ำเข้าเสียน้ำก็จะไหลเลยโดยที่ไม่ต้องตั้งระบบจะไหลเลยนะครับประมาณนั้นแหละ เช็คง่าย